ทุกคนวันนี้เราก็จะพามาดูคลองครับในกทมครับ ผิด จากสมัยก่อนนะครับจะดำเขียว มายุคนี้ครับคลองครับสะอาดแทบจะไม่มีขยะเลยครับก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันนะครับ คลองแบบสะอาดมากเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกทม โบเบ้นะครับตอนนี้ก็ตึกแถวโบเบ้ทาวเวอร์นะครับก็เก็บภาพบรรยากาศครับ คลองสวยมากเลยครับ เนี่ยครับก็เป็นตลาดโบเบ้ครับตรงนี้ก็เป็นถนนครับถนนทางเดินครับนี่ก็เป็นเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เห็นได้ชมครับ แต่ว่าจะปรับเปลี่ยนใหม่หมดครับก็คือ พ่อค้าแม่ค้าก็จะขายบนตามฟุตบาทไม่ได้ไม่เหมือนสมัยก่อนครับทุกคน ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันนะครับ บรรยากาศก็ประมาณ 11 โมงก็ไม่ค่อยร้อนครับจะปลายฝนแล้วมั้งครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศก็ วิวก็สวยดีครับ ก็ทางกทมก็จัดระเบียบได้สวยดีครับสวยงามครับ แล้วก็ที่สำคัญครับคลองเนี่ย เป็นคลองที่สะอาด ไม่มีขยะเลยครับดูครับ นี่ก็เป็นท่าเรือ หลังตึกโบเวครับเนี่ย สมัยก่อน ย้อนไป100 กว่าปีก็ตรงนี้ก็ยังไม่มีตึกก็ยังเป็น ป่าเป็นทุ่งนาครับคลองนี้ก็จะเป็นแบบ ยังไม่มีอิฐไม่มีหินนะครับก็เป็นแบบธรรมชาติเลยครับแต่ยุคนี้ก็เป็นยุคที่แบบ ย้อนมา100 กว่าปีแล้วครับก็เป็นคลองที่แบบทำเขื่อนกั้นไว้แล้วครับทำกำแพงกั้นครับก็ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันนะครับ ครับ สะอาดครับดูครับเก็บภาพบรรยากาศครับสวยงามครับตลาดโบเบ้ครับเนี่ย โอ้น่าเดินครับจัดระเบียบสวยงามครับดูเก็บภาพบรรยากาศเผื่อพี่น้องต่างจังหวัดอยากเห็น ที่เราก็พามาดูครับเรือโดยสารครับ ที่ตามคลองนะครับ นี่คือ โบเบ้ครับตลาดโบเบ้ครับแถวนี้ครับก็เป็น คนพลุกพล่านครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศครับนี่ครับเรือโดยสารครับคนที่จะ ไปไหนมาไหนทางเรือโดยสารก็จะมาขึ้นท่าเรือตรงโบเบ้ตรงนี้ครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศครับ สัญจรจะออกแม่น้ำเจ้าพระยาก็ใช้คลอง เรือโดยสารเล็กนี่ ก็ตรงนี้ก็เป็นตลาดของ ตลาดโบเบ้ครับไม่ใช่ท่าคลองเตยพูดผิดตลาดโบเบ้ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาพี่น้องได้เห็นได้ชมครับนี่ครับเรือโดยสารขนาดเล็กครับ สวยงามสวยงามบรรยากาศครับเลียบคลองใส ดูครับดูครับ โอ้โห เป็นไงเป็นไง ประเทศไทยน่าเที่ยวไหมครับ นี่ โปรโมทซะหน่อยโปรโมทซะหน่อย